สวัสดีครับ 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 โอเคครับ ก็แนะนำตัวนะครับ ผมวรัทธ์ วงศ์มณีกิจนะครับ Co-founder แล้วก็ Chief Product Officer จาก Wisesight นะครับ มันมี 3 อย่างครับที่เราไปเจอว่าเราเอา AI นะครับมาช่วยทำให้งาน Data มันง่ายขึ้น อย่างแรกครับคือ Data Extraction ครับ คือการแกะเอาของออกจาก Data ครับ AI เนี่ยมันสามารถทำของแบบนี้ได้ครับ อย่างแรกครับ มันสามารถทำสิ่งที่เราเรียกกันว่า entity extraction ครับ คือการแกะออกมาว่าในนี้มีอะไรอยู่บ้าง สีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยครับข้างบนกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเป็นชื่อองค์กร บอกว่าข่าวเนี่ยพูดถึงกรมอุตุ ในอนาคตเนี่ยเราแบ่งเอาไว้เลยว่าข่าวเนี่ยพูดถึงกรมอุตุ นั้นเวลา search เนี่ยว่าข่าวไหนพูดถึงกรมอุตุ มันก็จะทำง่ายถูกไหมครับ ไม่พอเป็น content safeness แบบไหน เช่นเอ้ยพูดถึง public safety เนี่ย พูดถึงแบบการเตือนภัยเนี่ย น่าจะแบบ 60%เลย เกี่ยวกับความเดือดร้อนเนี่ย likely ว่าประมาณ 94%เลย ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยครับ ผมแค่ใช้ AI Google ตัวหนึ่ง แล้วก็โยนรูปเข้าไปแล้วก็จบเลยครับ เราไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านั้น เราโยนเทคเข้าไปโทษที เราโยนเทคเข้าไปแล้วก็จบเลยครับ กระบวนการนี้ใช้เวลาประมาณสัก 5 วินาทีได้ครับ ลองคิดว่าถ้าเป็นคนหนึ่งคนต้องใช้เวลาขนาดไหนเพื่อแกะข้อมูลแบบนี้ออกมาครับ จะเห็นว่า AI ทำงานได้เร็วกว่าคนมาก ๆ ในกรณีที่มันเยอะมากๆถูกไหมรูปเนี่ย AI บอกได้ครับว่าในนี้มีอะไรอยู่ มีแผนที่โลกอยู่นะ มีแผนที่อยู่ มีโลโก้ของ TNN อยู่ด้วยนะครับ มีสีส่วนใหญ่เป็นสีน้ำเงิน SafeNet เนี่ยเรียกว่าใครดูก็ได้ ใครดูข่าวก็ได้ ในอนาคตสมมุติเราเป็นองค์กรที่แบบสำนักข่าวอย่าง TNN ผมอาจจะยกตัวอย่างได้เอาอย่างนี้ละกัน น่าจะยกตัวอย่างง่ายนะครับ ก็สามารถทำ index ข่าวเก็บเอาไว้ เพื่อเอามา analyze ในอนาคตได้ว่าปีที่ผ่านมาเราออกข่าวอะไรออกไป แล้วข่าวที่มีองค์ประกอบแบบไหน สามารถสร้าง engagement ได้ดีบนโลกโซเชียลของพวกนี้ครับ เอาคนทำไม่ได้นะครับ อย่างที่ 2 คือ Data Visualization ครับ สร้างกราฟครับ ผมเชื่อเลยว่างานสร้างกราฟบนงาน Data เนี่ยเป็นงานที่ปวดหัวที่สุดครับ ถามว่าทำไมครับ มันดูเหมือนสวยแล้วก็ดูเหมือนง่ายนะครับ สีสีก็สร้างกราฟก็มีpie chart มีอะไรก็สร้างเนี่ยครับในความเป็นจริงการสร้างกราฟเนี่ย การเลือกกราฟให้ถูกต้องเนี่ยครับ ยากมากครับ ในวันนี้ครับ มันเริ่มมีเครื่องมือแล้วครับ ที่ช่วยทำให้เราสามารถสร้างกราฟจาก Data ได้ดีๆครับ มีตัวหนึ่งชื่อ Data Squirrel ครับ โยน Data เข้าไปปุ๊บ เขาจะสร้างตัวกราฟให้เราจากศูนย์เลยครับ หรือจะเป็นตัวThoughtSpot นะครับที่โยน Data เข้าไปเหมือนกันครับ แล้วก็เหมือนคุยกับตัว Data แล้วเขาก็จะสร้างกราฟให้ 2 ตัวนี้เป็น tool เมืองนอก ต้องบอกว่าผม research เยอะมาก ผมเจอ tool ที่สร้างกราฟด้วย AI นะครับ อยู่ประมาณดีๆ อยู่แค่ 2 ตัวเนี่ยครับ เป็นงานที่ค่อยๆเริ่มมีคน สร้างเครื่องมือมาทำให้มันทำง่ายขึ้น แต่ก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้มีปริมาณมหาศาลขนาดนั้น งานสุดท้ายที่ AI ช่วยได้แล้วผมว่าทุกคนรอคอยคืองาน Data Analytics ครับ คำถามคือยากขนาดไหน นี่ผม capture เร็วๆ แล้วกันครับ อันนี้เป็นเครื่องมือของ Wisesight นะครับคำถามคือโอเค คุณเป็นคนหนึ่งคนส่งสมมุติว่าจ้างเด็กมาหนึ่งคนนะครับน้องหนึ่งคนเก่ง Data หน่อย บอกว่าช่วย อ่านกราฟทั้งหมดแล้วเขียน summary ให้หน่อย ผมว่าเขาน่าใช้เวลามาชั่วโมงหนึ่งถูกไหมในการเขียน นี่คือตัวอย่างหนึ่งอันครับที่ คำถามคือถ้าสมมติเราเป็นผู้บริหารแล้วกันครับ เรามีกราฟแล้วเมื่อกี้แล้วเราต้องการ summary เร็วๆ เป็นไปไม่ได้เลยถูกไหมครับ ถ้าผู้บริหารบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่กำลังจะต้องไปประชุมกับลูกค้านะพี่ขอกราฟสรุปเร็วๆพี่ขอสรุป Data เร็วๆหน่อย เร็วๆเนี่ยผมว่าคำว่าเร็วๆเนี่ยหลักชั่วโมงแน่นอน และเป็นคำที่ Data Analyst คนไหนได้ยินก็จะซีดปากแบบ เร็วๆของพี่นี่เมื่อไหร่นะ เอาเดี๋ยวนี้เหรอไม่ได้พี่มัน take time ถูกไหมครับ ณวันนี้เนี่ย พวก Gemini หรือพวก ChatGPT เนี่ยเริ่มที่จะ analyze ตัว Data ได้แล้วครับ เราสามารถโยนไฟล์ที่เป็นไฟล์ CSV 1ไฟล์เข้าไปให้ Gemini เข้าไปให้ GPT แล้วมันก็จะวิเคราะห์ข้อมูลออกมา อาจจะวาดกราฟง่ายๆให้ได้ แล้วก็เขียนอธิบายง่ายๆได้ อันนี้เป็นแบบผมโยน Data Order เข้าไป ก็เขียนสรุปง่ายๆ โอเค Order อะไรบ้างอ่ะ ก็ทำได้ง่ายๆแล้วนะครับ หรือใครที่ใช้ Looker Studio ของ Google เนี่ยครับ Google เนี่ยมีฟีเจอร์หนึ่งที่เรียกว่า conversational analytics ก็คือโยนไฟล์เข้าไปครับ แล้วก็คุยกับ Google แล้วเขาก็จะเขียนสรุปให้อ่ะอย่างน้อยก็เป็นถามคำถาม เช่น ยอดขายวันนี้เท่าไหร่ ยอดขายเฉลี่ยต่อวันเท่าไหร่อ่ะระบบมันก็จะคำนวณให้ง่ายๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ เริ่มเห็นแล้ว ต้องบอกว่าจะเห็นว่าแปลกนะครับ วาดกราฟเนี่ยดูเป็นงานที่ยาก ดูไม่ค่อยมีใครทำเลย แต่งาน Data Analytics ทำเยอะมากครับ เพราะว่าGoogle หรือ Microsoft เนี่ยมี tools ที่เป็นแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็ต้องบอกว่ามันทำ เทียบกับสร้างกราฟ อันนี้ทำง่ายกว่าระดับหนึ่ง เพราะสร้างกราฟมันยังมีความครีเอทีฟอยู่นิดๆนึงด้วยนะครับ หรือจะเป็น Power BI นะครับ ฟีเจอร์นี้มาตั้งแต่ก่อนที่เป็น generative AI นานมากแล้วนะครับ ที่แบบโยน Data เข้าไปแล้วก็เหมือนให้หา Insight ให้ว่าอันไหนเป็น main อันไหนเป็น ตัวไหนเป็น driver สำคัญนะครับ ก็อยู่ใน Power BI ให้เราใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเริ่มเห็นว่าอ๋อโอเค คนที่ทำงาน Data เนี่ยไม่ต้องใช้ชีวิตเหนื่อยมากแล้ว ผมมองอย่างนี้ดีกว่า คนที่ทำงาน Data เก่งๆ ง่ายครับ ที่จะใช้เครื่องมืออะไรก็ได้ มาทำ Excel อะไรก็ได้ แต่ผมว่าไม่ใช่ทุกคนที่ทำงาน Data เป็น ไม่ใช่ทุกคนที่ลงได้ลึกมาก เครื่องมือพวกนี้ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นครับ ช่วยให้คนที่อาจจะไม่เป็น Data เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น สุดท้ายนี้ครับ ถ้าคุณเกลียดการทำ Data Analytics ครับ ไปหา AI มาช่วยครับ เชื่อผมนะครับ ไม่ต้องอ่านหนังสือแล้วก็ฝึกตัวเองให้เก่ง Data Analyst หรอกครับ มันเหนื่อยมากครับ มันเหนื่อยมากครับ ถ้าคุณไม่ได้แบบโหจะต้องทำเป็นงานนะ ไม่จำเป็นครับ ไปหาเครื่องมือดีๆครับ มันช่วยคุณได้เยอะครับ ขอบคุณครับ